สวัสดีค่ะ คุณแม่
สวัสดีค่ะ
ปาดคือจังว่า เขาคักแถวหันหนูบ่ได้สัมภาษณ์แม่เนาะ
กล้องระเบิดเลยแล้วหกสองวงกลมใหม่มองกล้อง
บุ้ย
หกเจ็ดกับเขา
ค่ะ
วงกลมใหม่คือกันเก้าสี่กับเขา
ตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่เริ่มเข้ามานี่จักงวดแล้วแม่
สามงวดงวดนี้เป็นงวดที่สี่หนึ่งตุลางวดที่สี่
หนึ่งตุลานี่คือเป็นงวดที่สี่
อืม
ปาดตอนงวดได้เหรอที่หนูสัมผัสน่ะ ก็เข้า
งวดอันหกเจ็ดบ่แม่นบอก
หกเจ็ด
หกเจ็ดเด้หกเจ็ดของเจ้ากับเขาอยู่เด้
โอ้ฮะละหนูก็เริ่มสัมผัสมาตั้งแต่งวด หกเจ็ดเข้าตรงๆตัวฟันของคุณแม่บินเดี่ยวเนาะ
เออบ่มันโตกันโตโตเน้นเลยแหละ
ตัวฟันตัวเจาะค่ะคุณแม่
หกเจ็ดเข่าบ่ละ
ค่ะ แล้วก็
เข่าบ่ละงวดนั้น
เข้าค่ะหลังจากนั้นมามันบอกค่ะคุณแม่
หลังจากนั้นก็หกสองนี่ได้เข่าอีก
มอแมนเก้าสี่สันตัวแม่
เออก็มีเก้าสี่ก็เข่า
ค่ะต่อต่อมากก็คือเก้าสี่
เก้าสี่นี่ ต้องได้น้ำไหลอยู่เขาก็จงต่างแม่ย่ายใส่อยู่
ค่ะงวดงวดสิมานี่คืองวดที่สี่บ่ค่ะ
งวดนี้งวดที่สี่ขันมันเข่านะมันเข่ามาแล้วสามงวด
ค่ะ
งวดนี้งวดที่สี่
อ่าตัวเลขแนวทางของคุณแม่เข้ามาตั้งแต่เริ่ม เข้าพรรษาแม่นบ่ค่ะ
จ้ะเข่ามาสามงวดติดอ่ะ
สามงวดติด
งวดนี้งวดที่สี่
เฉพาะ เขาตะโตเน้นบ่ค่ะคุณแม่
เขาจะตัวเน้นเลยตัวที่ว่าแต่ก่อนนั่นให้เขาให้เจ้าเจ้าก็ถูกตัวหกเจ็ดนั่น
แมนค่ะแมน เอฟ ซี เพิ่น
บ้านนี้ก็มาเก้าสี่ได้บ้านนี้
ต่อลงมาก็คือเก้าสี่
เก้าสี่แล้วก็มาหกสองนี่ดิ
ค่ะส่วนมากสิเป็นบนหรือล่างหรือแม่
ส่วนมากกันแม่บอกล่างมันสิขึ้นบน
โอ้อันนี้ก็คือกันไว้เนาะ
อันนี้คือกันอันนี้ก็ให้หกสองอัน ล่างมันขึ้นบน
อืม
อันงวดก็ให้หกเจ็ดล่างมันก็ขึ้นบน
แต่ว่าอันนี้เราต้องกันบนกันล่างเป็นของธรรมดาเนาะ
อืมก็ต้องบอกเขาสั่นละให้ซื้อบนซื้อล่างเลยเดี๋ยวกันว่าซื้อตารางตารางปฏิว่า
ค่ะ ค่ะมันบ่แน่บ่นอนเนาะแม่เนาะมันก็ออกล่างได้บนได้
แม่ แม่ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวใดแต่แต่หูว่าคำนวณออกมามันได้จริงๆบ่รู้ว่าสิบนหรือล่างนะเข้าใจบ่
ค่ะ
อ่าเขาคนซื้อนักเรียนจริงๆมันก็ต้องซื้อบนซื้อล่าง
งวดที่แรกมึงเด้อหนูสิเขียนอันย้อนหลังให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน
จ้ะอันของเจ้าหกเจ็ดก็ยังเข้าอยู่นั่นเด้
ค่ะ งวดที่หนึ่งคือ เข้าหกเจ็ดเนาะแม่
เขาหกเจ็ดก็มาออกเข่าเก้าสี่
ค่ะงวดที่สองก็คือ เก้าสี่ งวด
งวดที่สามงวดวังหันกับหกสองนี่เด้
งวดที่สาม ใหม่ๆสดๆก็คือ
หกสอง
หกสอง
อืม
เขาหอดบนหอดล่างมันบ่ค่ะคุณแม่คะ
อันนั้นนั่นให้ซื้อบนซื้อล่างแต่ว่า คนก็ถูกน้ำไหลอยู่ตัวจงเงินไม่แม่ใส่อยู่หลายคนสี่หาคนอยู่
โอ้ค่ะ บัดนี้เฮา
เจ้าละพันเจ้าละสามพันก็มี
โอ้ก็ดีตัวแม่เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจนะ
นักเรียนโดยตรงนะเขาเขาถูกเป็นแสน
ค่ะ อันนี้ก็คือ อันเพิ่นบ่ได้หลายก็คือเพิ่นทุนน้อยเนาะแม่
จ้าจ้าอันนี้เขาถูกร้อยหนึ่งเขาว่าสิส่งไม่แม่อยู่เย็นนี่ห้าร้อยอยู่
จิบจิบ โอ้ยดีใจน้ำแม่อยู่ดอกคันว่างกัน
สาวโรงงานสาวโรงงานนั่นสาวโรงงานปทุมธานีบุ
ค่ะป๊าดเพิ่นก็มี
เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเนี่ยอันเมื่อวานเนี่ยอ่างศิลาส่งไม้พันหนึ่ง
โอ้ดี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 
อืม
ค่ะ
เขาเนี่ยใส่เลขกับแม่สิตายแม่พนักงานปล่อยแม่ปล่อยย่างแม่ปล่อยย่างอยู่
ค่ะบัดนี้งวดที่สี่บ่ค่ะ
งวดนี้งวดที่สี่ขันมันเข่านะขันมันเข่าเป็นงวดที่สี่
งวดที่สี่ ค่ะ
เริ่มเลยบอ
เริ่มได้ค่ะอันเอาวิ่งก้อนบ่แม่
บอเอาสามตัวบนก่อน
บู๊ยสามตัวบน เอา
อืมแล้วก็เอาสองตัวล่าง
สามตัวบน
สองตัวล่างตะวัน เอาเอาเอาสามตัวบนก่อน
เอาเอาสามตัวบนนี่ละแคนแคนโลดก้อนอะ
บ่แขนนี่ของแม่นี่มันติดล็อกได้หกหาง
โอ้ไม่หกหางบ่แม่
ได้หกหางแต่ว่าอันสองตัวล่างมันติดล็อกได้สองหาง
โอ้หกตัวก็บ่เป็นหยังสามสามหางโอ้นสามชุดสามตัวหกหาง
จ้า จ้า
ค่ะเอาแม่บอกเลยค่ะ
มีตัวเน้นให้อยู่เอาเริ่มเลยเด้อ
ค่ะเริ่มเลย
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สองหกแปด
สองหกแปด
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่ง สามหนึ่ง
หกห้าสาม
หก ห้าสาม
ห้าเก้าหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่ง
แปดศูนย์แปด
แปดศูนย์แปด
เบิดละบัดนี้เอาสองตัวบัดนี้
สองตัวล่างบ่แม่ฮือฮือไปทั้งบนทั้งล่าง
ได้ สองตัวล่างสองตัวล่าง เลขล็อกของแม่ได้นี่บ่ได้ตัดออกมาจากใสได้นี่
สอง ค่ะสองตัวล่าง
ห้าสาม
ห้าสาม
หกแปด
ห้าสามกับหกแปด
แล้วก็ตัวกันสามหนึ่ง
กัน สามหนึ่ง
กัน ร้อยร้อยล่างสาม
วิ่งล่าง
วิ่งล่างสาม
วิ่งล่างสาม
วิ่งบนแปด
วิ่งบน
แปด
วิ่งบนแปดค่ะ
ตัวเน้นสามตัวด้วยบัดนี้
ค่ะ ตัวเน้น
สองสองหกแปด
สองหกแปด
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
หกห้าสาม
หกห้าสาม
นี่แหละคือตัวเน้น
โอ้ยแม่เน้นให้สามหางบ่ค่ะ
จ้าเน้นในสามหางแต่อันอันอันห้าสามกับหกแปดนี่ให้รูดบนรูดล่างเลยเด้อ
ห้าสามกับหกแปด
บอกเขานะว่าให้บนให้ล่างน้ำ
ไปบนล่าง
อันงวดอันงวดที่มันหกเจ็ดวงกลมให้มันไปออกหกเจ็ดบนเห็นบ่ล่ะ
ค่ะ
งวดนี้วงกลมให้หกสองมันก็ไปขึ้นบนอีก
ค่ะ ของบ่แน่นอนเนาะแม่เนาะ
อ่ะ อันเก้าสี่สี่เก้าเขาตรงๆเลย
ค่ะ งวดนี้ไก่เขาตรงๆคือเก่าเด้อแม่เด้อ
อืมเอาเอาเอาบอกเขาว่าให้เน้นให้เน้นหกแปดกับห้าสามนี่ขึ้นบนล่างเลย
ค่ะ
กันกันชอบคักๆชอบคักๆเลยคือห้าสามข้างล่าง
ห้าสามข้างล่าง ตัวชอบของคุณแม่
อืม อืม
ค่ะ เอาเพิ่นฟังคลิปอยู่นี่เพิ่นก็สิฮู้อยู่ดอกเนาะแม่เนาะ เพราะว่าเพิ่นเฮาบอกว่าให้ไปบนล่างพร้อม
จ้า
ค่ะ
ไปบนล่างอันนั้นเฮ็ดหน้าพะรอ
ค่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดไลน์ให้เด้อแม่เด้อ
เดี๋ยวมันก็สิเต้นขึ้นอยู่ หน้าพะรอไปแลกขึ้น
ค่ะเดี๋ยว
อันซื้อโทรศัพท์ใหม่อันโทรศัพท์เครื่องมันหายพวกมาหมู่พวกมากินอันเบียร์กินเหล้าอยู่ห้องหลายแต่คือทืบจักไปจักมาเยอะแยะบัดนี้เจ้าเป็นผู้ใดแล้วเอาไป
ค่ะ คือว่านั่นล่ะ
ถามไผไปก็บ่เห็น
เขาเห็นว่างอยู่เขาก็สิหยิบไปซั่นตั่ว
เออต่างคนต่างเมาบัดนี้กินเบียร์กันเบิดเจ้าว่าจักลัง
ค่ะ
ซื้อกระเป๋ากับน้ำเม็ดกินกันสามมื้อสามคืนแซวสาอยู่
ค่ะ บู๊ย ของเลขถูกเนาะ
เรียกถูกอันเขาโอนไม่แน่เจ้าของก็ถูกแน่บ่หลาย
<laughs> ค่ะ
ถูกด้วยร้อยเดียว
เอาถูกส่ำใดก็ดีเบิดล่ะแม่ ขอแต่ว่าให้มันถูกเนาะ
จ้าจ้าให้ เอฟซี
ค่ะ
สุขดีด้วยจ้า
ค่ะ ขอบคุณแม่หลายๆค่ะ
อย่าลืม อย่าลืมมันบนล่างเด้อ
ค่ะ
เอาไปซื้อลอตเตอรี่นะไม่เด้อกันอยากกันชอบตัวใดก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้น้ำ
ค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
ค่ะ สรุปตัวเลขของคุณแม่บินเดี่ยวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ที่เคยเข้ามาเบิง ที่เคยเข้ามาเบิงอ่า แนวทางของคุณแม่บินเดี่ยวเนาะค่ะ ลงช่องเสี้ยหน่อยก็เริ่มเข้าตั้งแต่หกเจ็ดเป็นงวดที่หนึ่งค่ะงวดที่สองก็มาเข้าเก้าสี่แต่เสี้ยหน่อยบ่ได้สัมภาษณ์เนาะงวดว่างหันเพิ่นก็โทรมาอยู่แต่ว่าเสี้ยหน่อยบ่ได้รับว่าซั่นเพิ่นว่าค่ะซึ่งทั้งหมดนี่เลขเพิ่นก็เข้าต่องวดมาสามงวดติดค่ะงวดสิมาคืองวดที่สี่ก็ให้ เอฟ ซี ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะไปรุ่นเบิ่งมันสิเข้าบ่พอมาถึงหูเฮาเนาะค่ะเพิ่นก็ร่ำรวยกันหลายอยู่งวดบางหันค่ะเอาแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอค่ะค่ะอันนี้ก็คือแนวทางของคุณแม่บินเดี่ยวนะคะตอนนี้กำลังปังกำลังเด่นอยู่ของคุณแม่ก็ได้แตกบนแตกล่างค่ะเอาอันนี้สุดสองตัวเพิ่นนี่อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นว่าสองตัวล่างอยู่แต่ว่าหันเพิ่นย่านมันไปทั้งบนพร้อมของเพิ่นมันสิสลับกันจังซั่นเนาะค่ะก็ให้ไปทั้งบนทั้งล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาเวลาก็พอสมควรแล้วเสียหน่อยก็จะขอจบคลิปเท่านี้เนาะค่ะพอพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ